เราข้างนี้จะจับ ประตูหลังนะเปิดได้ กินข้าวจะซ้ำกับล้วน แล้วกินข้าวจะซ้ำที่กันนะ มองซ้ายนะอยู่พวกกินตามมา
เปลี่ยนชุดไหม เอินแม่แล้ว
เดี๋ยวแทบดูก่อน ลูก
อุ้ยลมลม
ติดตามไปได้มั้ง
ไป เห็นหมอจะเห็นหงบ่ เห็นหงบ่เนี่ย
ครับดูคนดูคนด้วย มันจะมาเกี่ยวคน ไปฟังเหลี่ยม เหลี่ยมตาหมอ เดี๋ยวหมอหมอมาเบิ้มคนกี่ขึ้นแล้ว
เออไปเลย อยู่บ้านมันเพิ่มอยู่ว่าว่าอยู่มวยแข็ง
ยัง
เออแต่ก่อนอยู่คอนสารไม่ใช่เหรอ
บ่เห็น
หมอลงไหม เดี๋ยวก็ลงมา ด้านล่าง เดี๋ยวให้เจ้าที่เขาลง โอเค โอเค หมอจะถ่ายไหม พี่ตี พี่ตีมาบันทึกภาพ ช่างภาพ ช่างภาพบันทึกภาพเลยช่างภาพ จะได้เคลื่อนจะได้เคลื่อนลง
ได้ค่ะ เออเออแต่ว่าทำเหมือนเราถอดทุกคนไข้อะสมมติว่าแกเป็นคนไข้
ขนาดนั้นมันก็
บุหรี่ผลิตหน้า
มันเหม็นมันกัดจนมืออยู่
ไปตั้งไอ้ตรงรอบหน้าเล่าเลยนะ